งานกลางวันก็สิประมาณนี้พี่น้อง
นังกีดเด้อ
เป็นไงน้องโมด
นอกเหนือจากนังกีด
บ่นอนลงธรรมดาแค่
เขาผู้ขาวเนาะเฮ็ดจั่งใดเขาก็ผู้ดี
อย่ามาใกล้ฉันเด้อ
น่า นี
ยับยับไปไก่ ลๆโลด
ไอ้เหลิมแฮ่งว่าไอ้แหนมเป็นคนแหล่พะนะ
มันเป็นเพราะแป้งที่ทา มันทำปฏิกิริยา
เอาเอาจังซี่ล่ะแบบบ่ต้องตกแต่ว่าบ่ต้องแดดออก
บ่เพิ่นว่าคันน่ะ คันเพิ่นว่าคันได้ลูกแหมลูกสิขาวคือเพิ่นบ่ให้แหล่คือไอ้แนนพะนะ
โอ้ยคันมันได้แม่น่ะมันสิผู้ดี เสื้อข่อยนี่
เอาไม่ได้สีพอมันนะ
นั่นน่ะ
ครับพี่ดาว
เมียมันแหล่คือหยังนี่เบิ่งรถลงผิวก็บ่
ดาว
ไส
ลงอ่ะ
เขาก็ขาวอยู
ข่อย ข่อยก็แต่งเพื่อกล้องเขาปรับมันจะได้ง่าย
่
ขนาดลงผิวเลยเนี่ย
เออ เออ เอา
เลี้ยงเพื่อแสงแดด
เออ เขามาอ้างผิวกัน
เพื่อพี่น้องอยู่ในไลฟ์สดเบิ่งผ่านกล้องนี่มันจะ
ขนาดลงผิวต้องแหล่เอาเบิ่งกันบ่ได้ลงผิวเลยเอา
มันสินวลผิวมันสินวลคันแต่งโทนนี่น่ะ
แม่นบ่
ออกกล้องมันสินวลเลย
แม่นบ่
แม่น
พาแปดจะไปใส่ดาว
คันผิวเหลืองๆไปจังสีมันบ่ได้
โอ้แยกกันสิ
เอาปลาดาวแล้วคืองามยามเว้นน่ะ
ไปไงเธอ
ใส่ป้าดาว
แสดงว่าย้ำคืนจะว่างามติ
เปียอีหลีว่ะป๊าดหน้าแม่
งามอีหลีมีแต่คนมา
เออ
เบื่อมาก
ยังแม่ล่ะอันนี้คือหน้าก็หน้าใกล้ก็ เออ
ลุงสนันโอ้ลุงนัน
ขาดยายตอนแตนซื่อๆ
เออ เออเออบ่บ่เป็นหยังไรไปโหลด คนรับได้อยู่แล้วล่ะ
งานกลางวันพี่น้อง งานกลางวันหมอลำสิแต่งหน้ายากจักหน่อย
นี่แหละครับกายจังเฮากับกล้ารับ
รอได้มื้อนี้แต่งหน้ายามเว็นเพิ่นก็รอ
เอามีดีดีใหญ่วันที่หนึ่งแต่ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดวะหนึ่งกับสามสิบเอ็ด
ไม่
มันต่อกัน ผมบ่รู้ว่ามันต่อกัน
คือรับก่อนจังงั้น
พิทักษ์เลารับงานสอนบัดนี้อั่น
มันเห็นอยู่ไกลกันประเด็น
คือคือคืองานมันมีอยู่แล้วเพราะเขาเจ้าย้ายมาจากโควิดแล้วรับงานใหม่สอนนะบัดนี้เลยตกลง เลยขอเพิ่นว่าเป็นยามวันได้บ่เพิ่นก็เลยโอเคนั่นแหมเอื้อยมันก็เลยเป็นยามวันสอน
บรรยากาศหลังเวทีพร้อมแล้ว
ตั้งแต่คุณมาแรงได้ขนาด
พร้อมแล้วเนี่ยพี่น้อง พร้อมออกไปสู่แล้ว
นางเอกตายซ่อมเหรอซ่อมเหรอจ้า
ใช่โอ้อย่ามาตายเถอะตุ้มตัวนี้ เออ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 ทำไมเขาแต่งหน้ายามเว้นงามกว่ายามคืนนี่หรือเด้เนาะมันก็แปลกอยู่เด้แดนเซอร์ก็ได้
แต่งแต่ตีสี่พู้นเนาะ
โอ้ ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแต่ตีสี่พะนะ
ญาติตุยตอน
เขาบอกว่าเล่น
ย่านตุย
เล่นสี่โมง
เออ
ตื่นหกโมงครึ่งแต่งหน้าเจ็ดโมงครึ่ง
อ่า เออ
แล้ว
ย่านตุยย่านบ่ได้ ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะเด้
ลาลามนอนมันนอนคักหลายนะ นี่แหละอันปีใหม่นี่อันพี่ทัศน์เรารับงานแหมแม่บัดนี้มันเลย ของเฮามันผันมีงานอยู่แล้ว เขาย้ายมาแต่โควิดหรือ.